ปกติเวลาที่เรารับประทานอาหารนะครับส่วนมากเราก็จะให้ความสำคัญของทำอาหารยังไงให้อร่อยทำขนมให้ยังไงให้อร่อยแต่เราไม่เคยคิดถึงว่าเราจะทำเครื่องดื่มอย่างไรให้น่าสนใจนะครับวันนี้เราจะมาทำเครื่องดื่มแสนอร่อยแล้วก็มีวิธีการทำที่ง่ายกันครับผมจะทำนมวานิลาน้ำแข็งช็อกโกแลตครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะมาสร้างความพิเศษกับเมนูนี้นะครับด้วยการทำน้ำแข็งที่มีรสของช็อกโกแลตครับซึ่งในการทำน้ำแข็งช็อกโกแลตนะครับส่วนประกอบที่ผมต้องการก็คือมีนมครับตอนนี้ใส่ไว้ในหม้อแล้วเรียบร้อยนะครับและผมก็จะเพิ่มกลิ่นหอมนะครับของนมของเราด้วยวานิลาเล็กน้อยครับใส่ลงไปเลยฮะแล้วก็ตั้งไฟให้ร้อนเพียงพอที่สามารถจะทำให้ผงโกโก้ละลายได้นะครับเราจะทำน้ำแข็งช็อกโกแลตโดยการใช้ผงโกโก้ครับซึ่งผงโกโก้ที่ผมใช้เป็นชนิดสีเข้มนะฮะ มีลักษณะนี้ครับโดยทั่วไปเราก็จะคุ้นกับการเอามาทำช็อกโกแลตเค้กเอามาทำบราวนี่นะครับเราสามารถทำเครื่องดื่มได้ด้วยครับรวมถึงใช้ในการทำน้ำแข็งที่มีรสช็อกโกแลตตรงนี้แล้วครับผมตวงออกมาแล้วนะครับผมใช้ทั้งหมด3ช้อนโต๊ะด้วยกันนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับมาดูส่วนประกอบของนมของผมนะฮะควันเริ่มขึ้นแล้วครับ นำออกจากความร้อนได้เลยใส่ผงโกโก้ลงไปครับ ผมขอแค่ความร้อนร้อนพอที่จะทำให้ผงโกโก้ละลายได้เท่านั้นพอแล้วครับในการทำน้ำแข็งช็อกโกแลตนะครับ คือเราต้องวางแผนครับ ในการที่เราจะสร้าง เมนูสักเมนูหนึ่งนะครับแบบวันนี้เนี่ยครับน้ำแข็งของเรามีนมมีผงโกโก้อยู่ใช่ไหมครับเวลาที่เราเสิร์ฟเนี่ยครับถ้าเผื่อเราต้องการทำเป็นเหมือนอารมณ์ประมาณสัก กาแฟเย็นแต่เป็นรสมอคก้าใช่ไหมครับเราก็ใส่กาแฟลงไปได้ถูกต้องไหมฮะเวลาที่ใส่ลงไปปุ๊บเขาละลายกับนมและช็อกโกแลตก็จะเป็นมอคก้าเย็นหรือว่าถ้าเผื่อสำหรับเด็กๆก็ไม่ต้องคิดมากครับง่ายๆเลยใส่นมเย็นลงไปอาจจะเพิ่มน้ำตาลนิดนึงเพราะว่าในนมตัวนี้เราไม่ได้ใส่น้ำตาลไว้นะครับ คนให้ละลายเข้ากันนะครับละลายเข้ากันดีแล้วก็เราหาพิมพ์น้ำแข็งนะครับ หลังจากนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรครับเราพักให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องแล้วก็นำไปแช่ในช่องแข็งให้แข็งดีครับ เอาละน้ำแข็งของเราแข็งแล้วนะครับก็ เอาออกจากพิมพ์ครับผม เวลาที่เราจะเสิร์ฟนะฮะง่ายๆครับผม เราก็เอาน้ำแข็งช็อกโกแลตของเรานะครับใส่ลงในแก้วครับผม ใส่นมลงไปฮะซึ่งนมของเราเนี่ยนะครับเราก็อาจจะปรุงด้วยนมข้นหวานสักนิดหนึ่ง ไม่ต้องหวานมากนะครับ หรือว่าเราอยากจะใส่น้ำผึ้งอยากจะใส่เมเปิลไซรัปก็ได้เช่นเดียวกันครับแล้วก็เสิร์ฟง่ายๆครับ ระหว่างที่น้ำแข็งละลายนะครับก็จะมีรสของช็อกโกแลตออกมาด้วยครับและนี่ก็คือเครื่องดื่มเย็นๆง่ายๆที่ผมนำมาฝากนะครับนมวานิลาน้ำแข็งช็อกโกแลตครับ แฟนๆ YouTube นะครับไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายๆครับกดปุ่มนี้เลยครับ